โอ้โห อืม อะไร กลายเป็นคนแก่ไปแล้วครับ ดู โอ้โห ต้องใช้ไม้ทงเป็นไม้เท้า เผื่อคนไม่รู้นะครับ นี่คือ Vergil นะครับ หลังจากที่เขาหนีดันเต้มา เออ ทะลุมิติมา เออ คุกเข่าเลย ค็อกเทลครับ เออ ฉันฟังเพลงค็อกเทลเยอะไปหน่อย
What happened to us, Father?
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา คุณพ่อ
Dante betrayed me.
ดันเต้ทรยศผม
There's nothing left for me here.
แล้วก็ ไม่มีอะไรที่เหลือไว้อีกแล้วสำหรับผมตรงนี้ คือที่หัวใจครับ เหมือน Vergil จะบอกประมาณว่าเหมือนถูกทอดทิ้งครับ ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว ในใจกู เออ เศร้า ความเศร้าเข้ามาเยือน นี่มันน่ะ
Oh?
บ้านนี่ อ้าว บ้านคือวิมานของเรา เฮ้ย เออ เกิดอะไรขึ้น เออ เจ็บใจดังไฟสุมทรวง Vergil อ่า เสียงแคทนี่
Mother?
คุณแม่ อ้าว ไม่ใช่ครับ เสียงแม่ โอ้ แม่ เฮ้ย อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้ย
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหน ผมก็ไม่รู้มันคุณ ผมก็อยู่กับคุณ คุณมาถาม คุณถามไง คุณพูดกับใครครับ อ่า Space to jump ผมรู้ว่าผมเคยเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มัน ให้มันโหลดก่อน อ่า โอเค Space จะ jump สูงขึ้น โอเค เดี๋ยวยังไม่ได้สวัสดีคุณผู้ชมเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือ SwapGamerTV Channel แล้วก็ผม Bank'er คนเดิมนะครับ ส่วนนี้คือเกม เอ้ยเอ้ยจะตกเลย มันไม่มีกระโดดสองขั้นนะวะ ส่วนนี้คือเกม Devil May Cry ครับ Vergil's Downfall นี่คือ ดี แอล ซี ของ DMC นะครับ เป็นเรื่องต่อ เป็นของ Vergil ครับ หลังจากที่เขาสู้ดันเต้เสร็จ จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ นี่ มันเกิดอย่างนี้ขึ้นครับ อ้าว โอ้ย เกิดอะไรขึ้น หืม
My amulet. It's gone.
สร้อยคอของฉัน มันหายไปแล้ว อ่ะ สร้อยคอที่หายไป โอเค นี่ อ่ะ อะไรวะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ นี่คือคอมโบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ครับ นี่คือ เนี่ย อย่างที่บอกนี่คือ อ่า นี่คือ ดี แอล ซี นะครับ ของเกม Devil May Cry เล่นเป็น Vergil ครับ นี่ครับ ดูวิธีการยิงปืนของเขา โอ้ มันเท่จริงๆ F Lunge Run เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เท่ดีว่ะ อืม หนึ่ง สอง อ่ะ ไหนลองเว้นดู อ่า โอเคครับ ปุ่มคล้ายๆดันเต้ ยิง ยิง ไอ้อ้าวมันหลบไงวะอ๋อนี่ไง โอ้โหท่าหลบ เขามีพลังในการบินครับ แวบไปแวบมา โอเค ยิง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  เอ้ย หนึ่งสอง อืม อืมฟันรัว ชิป R to E วัดอ๋อกด R ก็หลบได้แวบอย่างนี้นี่เองแหมก็ไม่บอก แวบเฮ้ยอ้าว อ๋อผมเข้าใจแล้วครับกด R มันจะลอยขึ้นครับถ้าแต่ถ้าเกิดกดชิปมันจะมันจะนั่งลงนี้ แวบอ้าว แล้วก็หลบได้แวบเออหลบได้โอเคโอเค เอออย่างนี้ก็หลบได้นี่ว่ะ มันไม่มีท่าอื่นนะวะ มีท่าอะไรบ้างอ๋อนี่ไง โอเคใช้ได้ครับ กด E กด Q ดึงได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคเลย อืมก็นี่ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกับซีรีส์ Devil May Cry นี่คือตอนต่อครับ เฮ้ยภาพหลอน ยอมแพ้ซะเวอร์จิลไม่เอออืม กูไม่ยอมแพ้มึงมึงแทงกูงี้เลย เออ เออ อ๋อ เฮ้ยตำต้อย ต้อยค่า เวอร์จิลที่น่าสงสารนายแพ้แล้ว อ๋อเวอร์จิลรู้สึกแบบ อ๋อ กูแพ้มันมาตลอดชีวิตครับ สงสัยแพ้มากันมาตั้งแต่เด็กๆปะโถ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองครับ
Damn you, Dante.
ไอเวนดันเต้ โอ้อ่าโอ้เจ็บหนักเลยโดนแทงหัวใจแต่ก็ไม่ยักกระตายนะครับ โอเค ดูดิโอ้เจ็บเจ็บหนัก ก็ เป็นแบบ มาดูว่าเขาจะเจอกับอะไรครับเฮ้ยอ้าวเชี่ยทำไมมันไม่โดดอ่ะ อ้าวอ้าวตกอีกแล้ว นี่กูทำอะไรลงไปเนี่ย มันไม่มีโดดสองขั้นครับ มันโดดได้ขั้นเดียว ไม่เหมือนดันเต้ครับก็เลยไม่ค่อยชินนะ คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นตรงนู้นไหมครับใช่โอ้โห นั่นเลยผมว่าแล้ว มันต้องมีอะไรติดอยู่ในกรอบนี่ตีแรงกว่าดันเต้ไงเนี่ยตีสามทีไอ้นั่นตายเลย นี่ขนาดยังไม่ได้อัปเกรดอะไร โอเคหรือว่ามันไม่มีให้อัพวะ เพราะมันเป็น ดี แอล ซี นะครับโอเค มา หืม เอ๊ะ อ้าว อีกาพญายมนี่ไม่มองไปมองมาก็เท่ดีเหมือนกัน ทำไมไม่ไว้ผมทรงนี้ตั้งแต่แรกๆใช่ อืม ฉุดกระชากหัว ชิงนี่มากับดาบยามาโตะ ความจริงถ้าเกิด อ่ารู้จัก Vergil ตั้งแต่ภาคเก่าๆครับจะรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เท่มาก อ่าศัตรูใหม่วะไม่เคยพบหน้าพบตา นี่มันไฟ คือผมจะบอกว่าผมชอบดาบยามาโตะมากเลย เป็นแบบ อาจเคยเห็นหนังญี่ปุ่นไหมหนัง ที่แบบพอฟันชิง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 เนี่ยแล้วพอเก็บดาบเข้าฝักปุ๊บ คมดาบถึงถึงถึงแบบเกิดอาการตอนแรกฟันเนี่ยฟันปุ๊บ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 ศัตรูไม่เป็นไรเลยครับแล้วพอเก็บดาบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเก็บดาบเนี่ยพอเก็บชิปแค่เนี้ยโอ้โห รอยแผลมาเต็มเลยครับ ผมชอบครับเท่จริง ภาคเก่าอะแต่ภาคนี้ไม่เห็นอยากจะทำเลย คลิกค้างก็ไม่ได้แม่งเป็นท่าที่อะไรฟันได้แค่นี้แบบ เอออ่ะแค่นี้ก็เอามา มาแค่นี้ก็เอาอืม อืม เอาหมดอะตอนเนี้ย กด E กด Q ตีไม่ได้เอ้ย อัปเกรดพอยต์เออพวกนี้โล ดันเต้สอนทั้งหมดวะ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ไอ้ยอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นนี้ก็ได้ใช่ป่ะเฮ้ยแวบ แวบนี่ โอ้โหเป็นพลังในการดึงโอ้โหนี่ครับเว้ยนำเสนอเลยเดี๋ยวดูเข้าไปโอ้โหเป็นการหายตัวเข้าไปครับปุ๊บ อืมตายซะ โหเท่จริงๆ น่าจะเก่งกว่าดันเต้อีกนะเนี่ยทำไมมันทำไมมึงแพ้วะ อ่ะกูมาถูกทางผิดครับผิดทางโอเคไป อุ้ย เอ้ยแอบได้ยินเสียงเสียงหายนะ เดี๋ยวผมช่วยให้เป็นอิสระเองครับ เออ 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 กด F อ๋อ นี่เรากดอย่างนี้มาตลอดเลยวันนี้ โอเคมา อัปเกรด อ่ะทำไมไม่ลง Delete เฮ้ยอันนี้เหยียบหัวไม่เอานี่ครับ หาท่าเด็ดๆดีกว่า มีแค่นี้อ่ะ นี่คือเอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหท่านี้ผมชอบมากจัดเมนคัท ชอบตั้งแต่ภาคสี่ครับดันเต้มาใช้นี่ครับความจริงท่านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอก ความจริง คมดาบมันจะยังไม่ไปนะครับกดค้างไว้เนี่ยดู ฟันโชะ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 ความจริงภาคเก่านี่คมคมดาบโดนฟันตรงนั้นจะไม่ไปครับต้องให้ Vergil เก็บดาบก่อน Vergil ลูก ลูก อ่า
What?
ลูกตายแล้วอะไรนะ ลูกติดอยู่ที่นี่เหมือนกับฉัน แต่ลูกยังหนีได้ ยังพอมีโอกาสอ่ะ แสง ตามหาแสงแล้วออกไปจาก นี่ อ๋อ
The light?
แสงอ่ะ
Okay.
นั่นไงแสงอยู่นั่นครับ อ๋อนี่คือ Vergil ตายแล้วอยู่ในนรกเลยนี่อ่ะ อุ้ย มันโดดได้ขั้นเดียวแล้วจะเก็บไงอะ ปัดโธ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเนียนเนียนเนียนไอ้ยะอ้าวชิบหาย โอเค อืม แหมเก็บให้เก็บงี้ก็ไม่บอก โอเค อืม โอเคครับ Vergil อ่ะอีดึงอ่ะอันนี้ผมรู้แล้ว สอนช้าไป โว้โว้โว้ แล้วจะรู้สึกว่าภาคเก่าๆระยะดาบยามาโตะนะครับมันจะมีเหมือนดาบ ดาบตัดอากาศอ่ะเดี๋ยวคุณดู แบบสมมติ ดาบมันสั้นนิดเดียวครับแต่ว่ามันฟันได้ไกลกว่ากว่าอุ้ยกว่าความยาวของดาบมัน เนี่ย จะเห็นเห็นสายลม อ่ะก็เท่ากันนี่ว่าปะโถ โอ้พลังสุดยอด อะไรอย่างนี้แกลมเป็ด นั่นอ้าววงกลมยังค้างอยู่ เฮ้ย เกือบเกือบ มา เนี่ยโอ้โหวงกลม ไปไปโหลดมา โอเคนั่น มันไงได้ยินเสียงก็ว่ากำลังจะจะบอกอยู่ว่าเมื่อกี้เห็นพื้นมันไม่ขึ้นนะครับมาเก็บให้หมด ขึ้นเอ้าเยอะขึ้นผิดทาง โธ่ตกตกจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เสียเลือดนี่ไม่ไม่ใช่ว่าโดนฟันบ่อยนะครับตกบ่อยเยอะเยอะเออ โอ้มันขยับหนีตรงนี้ได้ด้วยเว้ยก็ไม่บอก แวบ แวบ ไม่ต้องลงพื้นนะแวบ แวบ เดี๋ยวยังไม่ได้ลองทำใหม่เฮ้ยเอาชิบหายมานี่ก่อน ทางหลบทางหลบเยอะนะ โอ้โหจะตายตายห่ากู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองท่าใหม่ก่อนใจเย็น อือโอ้โหแรมเป็ด เอาไหม ไอ้ชึกชึกชึกอ่ะไม่โดนอีกอืม ตาย มากันเยอะเหลือเกิน มานี่ หลบ อืม เฮ้ยจัดเม้นครับ จึกจึกจึก ต้องไม่ให้มันโดนดาบครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดเม้นครับอืม นั่นแหละ รั่วรั่วรั่วโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบอืม กินโอบโอเคมา มานี่ เดี๋ยวคอมโบไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวงงอยู่อืมอย่าเพิ่งดิ เฮ้ย มานี่ รั่วรั่วอุ้ยอุ้ยรั่ว ถ้ามีแค่นี้เออ เออเรียบร้อย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น กระบาลถล่มไหม โอ้โห ทำไปทางไหนวะทำกับกูขนาดนี้เลยเหรอ ยังไม่ถึงเออขยับหน่อย ไปแวบอืม เก่งกว่าดันเต้เยอะเลย ท่าแม่ง แวบ แวบ โช อืมถึงละ มา จะได้ฟื้นจากเอา มันปิดประตูงี้หมายความว่าไงครับก็ teleport ผ่านประตูไปไม่เห็นเป็นไรเลย อ่ะ อ๋อเขาอยากสู้ไหม อุ้ย อุ้ย อืม เฮ้ยหลบไม่ทันอ่ะ กูไม่น่าเลยวับ อืม เสียว skill อะไรของมันวะเนี่ย อุ้ม อุ้ม เสียเวลาเยอะละเอ๊ะมึงยังจะออกมาให้กูอีก เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เชี่ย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 อย่าตีอย่าตีไม่ดีไม่ดี วิ่ง ตายแล้วดิ อืม เอ๊ะยังจะโผล่มาอีก อุ้ยเกือบแล้วกู อืมกระเด็นไปสกไกลเลยมานี่ อุ้ย เออตาย ยังจะมีอีกเหรอ มียาให้กูไหม ไม่ไว้ใจตัวเองไหม มันไม่ได้เก่งแบบดันเต้เท่าไหร่ครับเราคอมโบไม่เก่งเถอะ มานี่ อุ้ย ดันเมนครับเร็วเร็ว อืม เออ เหนื่อย ตายตายสักทีเอาเว้ย ตายสักที ตายสักที มึงตายได้แล้วอืมอืม อืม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  อืมไม่กูจะยิงตัวนู้นเออ ลงมานี่ เจอพลังแห่งความรั่ว อู้ มานี่ มานี่ มันเป็นอะไรทำไมมันต้องโกรธนี่ เออมาจะอัปเกรด skill ไหม เออเออเหนื่อย โอเค เออ ประตูเปิด โอเคจะได้ออกสักทีนี่อย่างเท่ครับ Vergil เดี๋ยวอ่ะ คุณกำลังอยู่ในอันตราย อะไรวะ เฮ้ย Vergil อ้าวมึงแทงข้างหลังกูอีกวะ มึงไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
How does it feel, brother?
รู้สึกยังไงบ้าง คุณพี่ที่โดน ล้มอีกครั้ง ที่พ่ายแพ้อีกครั้งนะครับพูดผิดแหม ตกอีกละตกไปในหลุมนรกอีกละ สงสัยไปชั้นที่ลึกกว่าเดิม <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับนี่คือ part แรกแต่ผมดู จากที่ศึกษามาเขาบอกว่ามีทั้งหมดแค่หก part นะครับเอ้ยหก หกเขาเรียกว่าหกอะไรอะหกด่านอะครับของ ดี แอล ซี นี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ได้ใน Vergil's Downfall part ที่สี่ผมจะเขียนคลิปว่า Vergil's Downfall แล้วกันเนาะ ขอบคุณครับ